สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากหัวหน้าของผมสองคนเนี่ยยังติดภารกิจในช่วงวันศุกร์อยู่นะครับ มาดูทิศทางแล้วก็แนวโน้มของราคาทองคำวันนี้กันนะครับ ก็ราคาทองคำเมื่อคืนนี้เนี่ยปิดบวกขึ้นมา ยี่สิบหกจุดเก้า เหรียญนะครับ มาปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ขณะที่โลหะเงินเนี่ยปิดบวกขึ้นมา เจ็ดสิบสองจุดหก นะครับ ปิดที่ระดับ สามสิบสี่จุดหกหก นะครับ ก็ ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจากโลวันพุธเนี่ยประมาณ สี่สิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นมากที่สุดในรอบ สอง สัปดาห์เลยนะครับ โดยขึ้นขึ้นมาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดู ว่าเมื่อวานเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่มากระทบต่อราคาทองคำบ้างนะครับ ก็ จริงๆราคาทองคำที่ลงไปเมื่อวันพุธเนี่ยอย่างที่ได้ได้เคยเรียนกลับแล้วก็คือลงจากความไม่แน่นอนของของสเปนนะครับ ว่าจะมีแผนตัดงบประมาณยังไง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ ค่าเงินยูโรอ่อนค่า แล้วก็ส่งผลลบต่อราคาทองคำทำให้มีทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงตั้งแต่ช่วงคืนวันพุธนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเช้าเนี่ยก็มีแรงซื้อเข้ามาบ้างแล้วหลังจากที่ราคาลงมาค่อนข้างแรงนะครับ โดยในช่วงเช้าเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ ก็คือยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแค่นี้ แต่ว่าช่วงสายๆเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ย มีข่าวจากธนาคารกลางจีนนะครับ ว่าจีนเนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเนี่ยประมาณ สามแสนล้านหยวนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจีนทำเพื่อตรึงเพื่อให้เกิดสภาพคล่องในตลาดเนื่องจากสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือว่าเป็น Golden Week ของของประเทศจีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยธนาคารกลางจีนเนี่ยกลัวว่าหากมีการถอนเงินสดมากเนี่ยอาจจะทำให้สภาพคล่องในตลาดไม่พอนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนมุมมองหนึ่งว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า โทษครับ หรือว่าหากมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยก็จะลงมือกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยโดยโดยไม่ลังเลนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนที่กลัวว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะชะลอตัวหรือว่าไม่เป็นไปตามเป้า แล้วก็ทำให้ฉุดเศรษฐกิจโลกให้ชะลอตัวไปด้วยเนี่ยก็ตรงนี้ก็คลายความกังวล ไปบ้างบางส่วนนะครับ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยสามารถขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้นะครับในช่วงบ่ายๆ แต่ว่า หลักๆที่เมื่อวานนักลงทุนรอกันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของแผนงบประมาณของสเปนมากกว่าว่าสเปนจะออกแผนงบประมาณมาอย่างไงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็กว่าสเปนจะออกแผนมาเนี่ยก็เป็นช่วงดึกแล้วครับ ก็คือมาช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม ซึ่งระหว่างก่อนหน้านั้นเนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งออกมาช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็ยังไม่แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวหรือว่ายังคงออกมาไร้ทิศทางอยู่นะครับ โดยตัวเลข จี ดี พี เนี่ยออกมาแย่กว่าที่คาดการณ์นะครับ โดยเติบโตเพียงแค่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ขณะที่ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยลดลง สองหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะครับ ซึ่งออกมาดีกว่าคาดการณ์ ส่วนตัวเลขอีกสองตัวเนี่ยเป็นตัวเลขของอ่าการซื้อสินค้าคงทน แล้วก็เป็นยอดทำสัญญาขายบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ ทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ยัง ไม่มีทิศทางอยู่ ก็คงต้องอาจจะต้องรอดูในส่วนของมาตรการ คิว อี สาม ซึ่งจะเริ่มในเดือนหน้าเนี่ยว่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจสหรัฐยังไงบ้างว่าจะปรับตัวดีขึ้นไหมหรือว่าอาจจะยังไร้ทิศทางนี้ต่อไปอีกนะครับผม ก็ตรงนี้ตัวตัวเลขที่ออกมาไม่มีทิศทางเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยปรับขึ้นมาได้บ้างนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามา เพราะว่าการอ่อนค่าของดอลลาร์ก็เป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำอยู่แล้วนะครับ ราคาก็ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ แต่ว่าช่วงหลังจากนั้นเนี่ยครับกลางคืนก็สเปนนะครับ มีแผนปฏิรูปเศรษฐกิจแล้วก็งบประมาณปี สองพันสิบสาม ออกมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยออกมา ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นผลในเชิงบวกต่อตลาด ตลาดมองว่าแผนที่ออกมาของสเปนเนี่ยเน้นในรูปของการลดค่าใช้จ่ายมากกว่าการขึ้นภาษี ดังนั้นประชาชนที่ออกมาประท้วงในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะลดความรุนแรงหรือว่าอาจจะไม่ทำให้การประท้วงมันบานปลายมากกว่านี้ เพราะว่าไม่ได้มีการขึ้นภาษีในในหลายๆส่วนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวแผนเนี่ยยังค่อนข้างใกล้เคียง แล้วก็อาจจะทำให้ถ้าสเปนมีการไปกู้หนี้หรือว่าไปขอความช่วยเหลือด้านการเงินจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากกองทุน อี เอส เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เงื่อนไขในการขอยืมเนี่ยอาจจะไม่ไม่เข้มงวดมาก แล้วก็ตรงแล้วก็อาจจะทำให้สเปนเนี่ยสามารถ นำเงินมาใช้พัฒนาประเทศได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยบวกต่อค่าเงินยูโรอีก แล้วก็ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับขึ้นมาต่อเนื่อง แล้วก็ปิดตลาดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ อย่างที่เรียนกล่าวไปในข้างต้นนะครับสำหรับ แนวโน้มแล้วก็ ปัจจัยที่จะกระทบในวันนี้นะครับ ตลาดน่าจะรอดูในส่วนของผลการทดสอบภาวะวิกฤตของธนาคารสเปน หรือว่าเป็นตัว stress test ของสเปนนะครับ ว่าจะออกมาใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดไว้หรือเปล่า โดยตลาดคาดไว้เนี่ยน่าสเปนน่าจะขอทุนประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นวงเงินที่จะบอกว่ามากก็ไม่มาก จะบอกว่าน้อยก็ไม่ไม่น้อยนะครับ แต่ว่าก็คือเป็นวงเงินที่คาดการณ์ไว้ว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าออกมาประมาณใกล้เคียงกับที่คาดไว้จริงๆเนี่ยน่าจะส่งผลผลบวกต่อค่าเงินยูโรแล้วก็ราคาทองคำมากกว่านะครับสำหรับ ปัจจัยในเชิงเทคนิคเนี่ยก็มองว่าราคาน่าจะมีทองคำนะครับ น่าจะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าทะลุผ่านไปได้ก็น่าจะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะครับ กับการถ้าภายในวันเนี่ยมีการปรับฐานลงมาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็เป็นราคาที่น่าจะพอเข้าไปซื้อได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับฐานลงไปค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมองว่าการปรับฐานแรงๆตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่เกิด ไม่มีให้เห็นในระยะสั้นๆนี้นะครับ ส่วนในเดือนหน้าเนี่ยก็เดือนตุลาคมต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นเดือนที่ แนวโน้มราคาทองเนี่ยมักจะปรับขึ้นเนื่องจากมี physical demand มาจากทั้งในส่วนของอินเดียแล้วก็จีนซึ่งจะเริ่มทยอยสะสมในเดือนหน้านะครับ โดยอินเดียเนี่ยจะเป็นพิธีการแต่งงานนะครับ ก็จะเริ่มในเดือนหน้าดังนั้น ความต้องการในส่วนของ physical เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าจะเป็น ปัจจัยที่ทำให้ราคาฐานของทองคำค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ดังนั้นถ้าใครถือสถานะ long หรือว่ามีทองคำแท่งไว้เนี่ยก็ยังพอสามารถถือเพื่อดูทิศทางในเดือนหน้าได้ต่อนะครับผมสำหรับระยะสั้นก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือถ้ามีการปรับฐานลงในวันก็ให้ทยอยสะสมครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ